ทั้งแก๊ง Barrio18 และ MS13 กลายเป็นแก๊งอาชญากรข้ามชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีการแย่งชิงพื้นที่กันอย่างรุนแรง และด้วยวิธีที่โหดร้าย ทั้งสองแก๊งนี้ได้ไปสร้างความหวาดกลัวและปัญหาให้กับคนในสังคมเอลซัลวาดอร์อย่างรุนแรง รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินหลายครั้ง และใช้กำลังทหารเข้าปราบปราม แต่ก็ไม่สามารถปราบปรามอย่างสิ้นซากได้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจะสะเทือนใจที่สุดของคนในสังคมเอลซัลวาดอร์ในเดือนมิถุนายน ปี 2010 ในย่านชานเมืองของเมืองหลวง สมาชิกของแก๊ง Barrio18 ได้ดักหยุดรถบัสโดยสาร 2 คัน ที่เต็มไปด้วยผู้โดยสาร จากนั้นพวกเขาก็จุดไฟเผารถบัสซะอย่างนั้น เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 19 ราย และบาดเจ็บอีกจำนวนมาก บางคนก็ถูกยิงระหว่างที่พยายามหลบหนี โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นการล้างแค้นระหว่าง 2 แก๊งนี่แหละที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่มันหดหู่ก็คือ นี่ไม่ใช่การสังหารแบบล็อกเป้าหมายเฉพาะบุคคล พูดง่ายๆ ก็คือเป็นการโจมตีที่ไม่ใช่แค่สมาชิกของแก๊งเท่านั้น แต่ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็โดนไปด้วย เหมือนจะเป็นการแสดงอำนาจ สร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชนในเขตของแก๊งคู่อริ รวมถึงแก๊งฝั่งตรงข้าม MS13 ก็ใช่ย่อย มีการสร้างกองกำลังอันโหดเหี้ยม โดยเรียกตัวเองว่าเป็นนักรบวัยรุ่น โดยการเอาเด็กวัยรุ่นอายุ 13-15 ปี ฝึกให้รู้จักวิธีการใช้มีดพระและออกคำสั่งให้เด็กวัยรุ่นเหล่านั้นทำร้ายคนบริสุทธิ์ตามท้องถนน เพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีต่อแก๊ง และบรรยากาศของประเทศมันก็เป็นอยู่แบบนั้นเป็น 10 ปี คือไม่มีอะไรการันตีหรือว่ารับรองได้เลย ว่าจะเป็นเราเพื่อนเรา พ่อแม่เรา หรือว่าเด็กๆ ที่ออกไปข้างนอก แล้วจะสามารถกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัย คืออยู่กันด้วยความหวาดระแวงไม่รู้จะตกเป็นเหยื่อเมื่อไหร่